สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่เป็นทางการตอนนี้เราอยู่ในเกม Vanguard D-Day 2 ในหมวด Vintage เพื่อเจอกับผมเหมือนเดิม Exelion
และผมคนเดิมเฟสเบรฟครับ
แล้ววันนี้ก็จะมี quest จากคุณเนปจูนขอมาว่าขอ Vermillion เจอกันกับ Overlord โดยที่ผมเล่นจะเป็น deck นารุคามิสาย Vermillion ครับ
ส่วนทางผมจะเป็น deck Dragonic Overlord ของคาเนโร่ครับผม
แล้วเราก็จะเริ่มเกมกันเลย deck list ก็อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิม
อ่ะ
Stand up Vanguard
ครับ
เธอของฉันรอ Ride the Vanguard skill วัตถุไร้ทับคลอมลงมา
เอ๊ะจริงๆใช้
ตรงนี้ แล้วจบ turn
เล รีเบอร์ดรากูนอย่างนั้นเหรอน่าที่สิ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่ว่านะเป็นแค่แคลนรอง เดี๋ยวคิดแทนที่เลย
เฮ้ย
ไร รากแปลงออกมา
ตัวล่างแปลก
ใช้ skill เกรดศูนย์ คอลงมาแถวหลัง คอบายตัวหนึ่ง
โอ้ย รีบจังเลย
นายน่ะก็เป็นแค่แคนรองที่ใครดูสกีใช้นั่นแหละ
ไม่ป้องกัน
โอ้ย
ไม่มี trigger
โอ้โห ตัวกา แล้วนี่หลัก
นี่ก็ไม่ป้องกัน
แล้วจริงๆเช็คเดอะไดรเออร์ เจ็ตโตคริติคอลทริกเกอร์
โอ้โห มาเฮ้ยไอ้พวกดวงดีมัน
ไม่พ้น
มาจากไหนกันวะ
ตกกับ vanguard ฉันจะบอกอะไรให้นะแฟรงกี้เด็กนี้นะ
อ่าฮะ
คริ12ใบ
ฝั่งนี้แค่คีป8เท่านั้นเอง ไม่ตกอะไรเลย
ผ่าน turn นี่แหละสีฉันเจอตลอด
เธอของฉันรอ ไล่เดอะ vanguard เธอก็สามารถตัวเริ่มก่อนเลย ความหนึ่งเอามันเข้า soul เปิด5หยิบ3 1ใบขึ้นมือ
ไม่เจอหรอก
ว่าเอ้ย เจอบูบิเลียนร่างแรก
เฮ้ยก็ดีนี่
อยากได้ร่างสอง
อาจจะรีบไปไหน
ขอ แล้วก็ ขอ battle
เข้ามา
โจมตี vanguard
ไม่ป้องกัน damage check
ไม่มี trigger
ไม่มี trigger
โจมตี vanguard
ไม่ป้องกัน
ได้เช็คไปที่หนึ่ง ไม่มี trigger
ไม่มีอะไรนั่นนะ
ไม่มีอะไรเลย
damage ตกเฮ้ยคือได้แล้ว trigger มือจะบางไปหน่อย จะใช้ได้แน่นอน
私のターン、ドロー。
ร้ายเป็นใบนี้
โอ้โห
ผูกมัสสึ battle ให้บาร์
リアガードにアタック。
โจมตีเลดริเวอร์
เอ๊ะ ไม่ป้องกัน
จะไม่ชอบของเขา
ノーガード。
น่าจะเป็นตัวฉันในอดีตสมัยยังมีชีวิตก็ได้นะ
ターンエンド。
ผ่านเทิร์น
私のターン、
เธอของฉันรอ
ドロー。
ไม่มี
ライ
ไล่ด vanguard
อุ้ยน่ากลัว
แล้วก็ call ไปนี้ไปตรงขวา แล้วก็ call ไปนี้ลงมาตรงนี้ skill มาลงมา
นายดิวี
soul blast สองใบจั่วหนึ่ง
スキル発動。
Draw แค่นี้ก่อนละกัน battle
ที่เข้ามาเลย
vanguard にアタック。
โจมตี vanguard ขอ10,000
ได้สิ ไปต้อนรับเขาหน่อย นายคำแก้ว
นายคำแก้ว
ガード。
อีคำแก้วมันเป็นงู
คำแก้วเป็นงูไม่จำได้ที่เคยซื้อการ์ด vanguard เถื่อนในใบแรกๆเป็นใบนี้แหละ
vanguard にアタック。
ซองละ5 บาท10 บาทแถวหน้าโรงเรียน
โอ้ยตอนนั้นไปเที่ยวด้วยซ้ำ
ร้านค้าเลย
ไม่วงกัน
ノーガード。ドライブチェック。
เช็คใบที่หนึ่ง ไม่มี trigger
อยู่ได้นั่นแหละ
ドライブチェック。
ใบที่สอง
ヒールトリガー。
heal trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage เพิ่มพลังให้กับ vanguard
パワープラス。
ไร้สาระได้
ダメージチェック。
ดาเมจเช็ค
เฮ้ยทำไมต้องใส่ใบนี้มาด้วย
ターンエンド。
มันเป็นสูตร
私のターン、ドロー。
แต่แอนดรอ
เดี๋ยวนะทำไมตัว boost ของฉันไม่บวกเพิ่มอีก4,000 ออปชั่นการ์ด damage zone มีสามใบหรือมากกว่า
ไรโดดราโกนิกโอเวอร์ลอดดีเอ็น
เอ๊ะ โอ้ยเอาตอนนี้เลยเหรอ
สกิลสมุนไพร ทำงาน
パワープラス。
บวก5,000
クリティカルプラス。
คริติคอลบวกหนึ่ง
ไม่ได้ร่างแรกเหรอ ปกติต้องร่างแรกก่อนนะ
ไม่เจอ แล้วก็ขอใบนี้มาด้วย
โอ้ยฮิตหงายแดม
ไงเดี๋ยวฉันน่ะเป็นพวกที่ชอบทุ่มสุดตัว
เฮ้ย
หลังสุดอย่างไงล่ะ
ทำไมรีบจังเลย
สกิลฮัสโดจ่ายหนึ่งเคาน์เตอร์บาร์ทายการ์ดสอง้ใบ
โอ
スキル発動。
เดี๋ยวให้การ์ดเคโร่สองใบหาโอเวอร์ลอด ดีเอ็นจังเด็กเอาขึ้นมือ
ถูกต้อง
ก็ตีทายพีจีด้วยอย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะ มาเริ่มกันดีกว่านะ
vanguard にアタック。
บูสโจมตี21,000ใส่ vanguard
ถ้ามีขี้เดียวฉันจะปล่อยอยู่แต่ ยังก่อน <laughs> perfect guard
スキル発動。
ทิ้งไปนี่
นิดเดียวจะเป็นไร
完全ガード。ドライブチェック。
twin drive first check
เฮ้ยมาแล้ว
มาช้าไปรอบแรก
ドライブチェック。
second check
no trigger
น่าเสียดาย ฉันอุตส่าห์ตราเตรียม ใช้ boost
ヴァンガードにアタック。
โจมตี vanguard
อืม ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ยอดเยี่ยม
ダメージチェック。
Damage check
クリティカルトリガー。
Critical trigger
เฮ้ยดีใจเลยสิ
クリティカルプラス。
ไม่ดีใจเลย
パワープラス。
<laughs> สกิลตี
ถ้าเป็นดอจะดีกว่านี้
スキル発動。
ทำงาน หงายหนึ่ง damage
ターンエンド。私の
ใครทำหน้าที่เขาแล้ว
เธอของฉันรอ
ドロー。
ไม่ไหว ขอ Vermillion ไปอีก
triple โม
triple Vermillion
ヴァンガードにアタック。
โจมตี vanguard ก่อนเลย
นายนี่มันช่างไม่ปราณีเลยหรือว่าปราณีมีหน้าที่แค่ขายหอม นี่
インターセプト。
ป้องกัน ชวิง
ไปอีกโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
skill เมื่อถูกเว้ยเมื่อ boost ให้กับนารุคามิถ้ามีค่า
パワープラス。
damage zone 3ใบหรือมากกว่าพลังเพิ่มขึ้น 4,000
รายการจริงๆไม่ป้องกัน
ノーガード。
21,000
ドライブチェック。
double critical trigger
ドロートリガー。
อีคิโม
ดอตัวหนึ่ง
パワープラス。
บาย
ドライブチェック。
ใบที่สอง
クリティカルトリガー。
critical trigger
เฮ้ยทำไมเขาเบิ้ลพลิกอะ
クリティカルプラス。
รอบเมื่อกี้ฉันไม่ได้ double trig เลย
パ ワープラス。
รอบเนี้ย ฉันได้
บาจริง
ダメージチェック。クリティ カルトリガー。
damage check ใบที่หนึ่งได้แล้ว critical trigger ส่งผลทั้งหมดให้
critical
クリティカルプラス。
vanguard นายขอ heal trigger ชื่นใจ
パワープラス。
สักหน่อย
ダメージチェック。
ไม่มี
ตัวหลอด
โจมตี vanguard ขอ15,000
ヴァンガードにアタック。
นายนี่มันโลภจริง
ไม่มีละสิ
เฮ้ยนายก็ดูถูกฉันเกิน ฉันมีให้นายอยู่แล้ว
โอ้ย
ฉันแค่ไม่เห็น5,000
ชี้
จะช้าเยอะหน่อย
ทีนี้ฉันก็รู้แล้วว่าในมือนายมีอะไรอยู่สองใบนั่นน่ะ
ターンエンド。私の
เฮ้ย
เกรด
ターン。
ฉันรู้ฉัน
สาม
อู้ นายรู้แล้วนายจะทำอะไรได้ อ่าข้อ
コール。
การโคนิโกลอด
วอลลอด
แบทเทิล เอาละดีเอ็นโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ย ฉันน่ะไม่ให้นายลุกหรอกนะ
เฮ้ย
สองได้เข้า
จิกออแวนละสิ
ガード。ドライブチェック。
ใบที่หนึ่ง
ไม่ได้หรอก
ออกอะไรนักหนา
<laughs>
<laughs> ปีตัวนี้
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เออ เกตโต้
クリティカルプラス。
ทำไมฉันไม่ขี้โม้เหมือนชาวบ้านเขาบ้างนะ
パワープラス。
ให้โอเวอร์ลอดทั้งหมด
เกมเมื่อกี้นายขี้โม้ไปแล้ว
<laughs> นิดเดียวอีก เอาละหลายคนอยาก limit break กันตัวสั่นแล้วเอาไป
vanguard に アタッ
โอ้ เยอะเกินไปไม่ป้องกัน
ク。ノーガード。
ไหนก็ได้สบายแล้วฉันได้ double key เมื่อกี้
ダメージチェッ ク。
ใบที่หนึ่ง
ヒールトリガー。
หิว trigger หิวไม่ได้
ได้สาระ
เพิ่มพลังให้ vanguard
プラス。ダメージチェック。
ใบที่สอง
ใบที่สอง
ドロートリガー。
draw trigger
ขี้โม้อย่างไรดูมันตก trigger ดิ
จั่วหนึ่งเพิ่มพลังให้กับ vanguard double trigger เฮ้ยตก dam ครบสามสีเลย
私のターン、ドロー。
ผมดูนะครับท่านผู้ชม
โอ้ ไม่ไร call การ์ดใบนี้มาตรงนี้ ไม่บังคับกดอีก
เฮ้ย
スキル発動。
เมื่อเข้าสู่ช่อง van หรือ rear ห้าม intercept เลือกหนึ่งใบห้าม
ยิงแดม
intercept เลือกเป็น Overlord ร่างแรก
ไม่นะ ชิวศูนย์ฉัน
battle โจมตี vanguard
vanguard にアタック。
limit limit break อะไรหน่อย
มันไม่คุ้มอ่ะ
โอ้โหจะตายอยู่แล้ว
เหมือนความสามแค่ตีแค่สองตัวเอง
จะตายอยู่แล้วแรงที่จะตายอยู่แล้ว
ガード。
ป้องกัน เอาละเวลาขี้โมแล้ว
เอาก็ละได้เวลาตายของนายแล้วโจมตี vanguard
vanguard にアタック。
ที่เราทำได้เข้ามาไม่ป้องกัน
スキル発動。
skill เมื่อ boost ถ้ามีการ์ด damage zone สามใบหรือมากกว่าเพิ่ม 4,000
パワープラス。
รายการจริง ไม่ป้องกัน
ノーガード。
เยอะเกินไป
ドライブチェック。
เช็คใบที่หนึ่ง ไม่มี trigger
เลเวอร์
ドライブチェッ
ใบที่สอง
ク。よし、ドロートリガー。
draw trigger จั่วหนึ่ง
ออก มันออก trigger ทุกการกระทำเลยอะทุกคน
パワープラス。
เล่นสีแดงอัตราออก trigger มันเยอะมากกว่าสีอื่นแบบ
ダメージチェック。
ขี้โม้เกิน ย่า
ก็อตช่าเป็นการ duel ที่สนุกสุดๆไปเลย
私の勝ちね。
เกมไวไปวะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันวันหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย